สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ พ.ศ. 2023 หรือว่า พ.ศ. 2023 ค่ะ นะคะ วันเวลาคืบคลานเข้ามาทุกวันใกล้วันที่ 16 ทุกวันค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ ขอกำลังใจกับ FC ทุกท่านนะคะ ขอความเมตตาช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้กับสาวดำพารวยด้วยนะคะ แล้วก็ให้กับดำมหาเสน่ห์ชาแนล ให้กับเย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของเย็นจิตพรทีวีค่ะ ทีนี้สาวดำก็จะมาบอกได้เลขนะคะ ได้เลข จาก พ่อปู่ ปู่ 388 นะคะ ที่ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกใหญ่ที่อยู่เนินเขานะคะ ท่านก็ได้แล้วท่านก็ส่งมาให้นะคะ ให้สาวดำเอาลงให้ FC ค่ะ ไม่เกิน 6 เดือนนะคะ พ่อปู่ 388 ถึงจะกลับมาประจำการที่สวนธรรมค่ะ ตอนนี้คำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธออกมาแล้วนะคะว่า ให้สร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ นะคะ อยู่ที่วัดถ้ำนาคานะคะ แล้วก็ให้ภาวนาอยู่ที่นั่น จนกว่าจะครบ ถ้าเสร็จเร็วก็ให้กลับภายใน 4 เดือนให้อยู่ 4 เดือน ถ้าช้าก็ไม่เกิน 6 เดือน ถึงจะกลับมาสานต่อที่สวนธรรมได้นะคะ ทีนี้สาวดำก็เล่าความเป็นไปมาให้กับ FC ทุกท่านได้ดูได้ฟังแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นเลขของปู่ 388 ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกใหญ่ นะคะ วันงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ค่ะ 16 กุมภาพันธ์นะคะ โอ้ยเขียนตัวหนังสือแบบนี้คือเห็นตอนอายุ เขาโรงเรียนป.1 เนาะ <laughs> ค่ะ ฉันเอาเขียนซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ไอ้มันบ่อันแดงแจ๊ดค่ะถ้าแดงแจ๊ดมันสิ ยามนางเว้ายามสิยก ให้ท่านเบิ่งมันสิได้ เห็นชัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพ.ศ. 2023 นะคะ กุมภาพันธ์ ปู่ 388ค่ะ สามตัวบนค่ะ อย่างน้อยเป็นยัง เดี๋ยวกันเด้อค่ะพี่น้อง นั่งเบิ่งในไลน์คนเพิ่น ส่งมาเป็นเลขหยังเลขล่าง เลขล่าง อ๋อเลขล่าง ค่ะ เลขปู่388นะคะ3ตัวบน107ล่าง24ค่ะ ซึ่งปู่388ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกใหญ่ ที่ โอ้สาวดำจำที่ไม่ได้ <laughs> เขาเรียกแต่ว่าที่ต้นบกใหญ่นะคะ ที่ พ่อปู่388ท่านไปลงทำขอ ตัวเลขที่นั่นนะคะ ที่ต้นบกใหญ่ที่ท่านเคยขอได้3ตัวตรงหลายงวดนะคะ สมัยที่ สาวดำหรือว่ายายจิตปอทวีนั้นขึ้นไปสร้างวัดธรรมนาคานะคะ ก็เคยได้รู้สึกจะได้3-4 งวดเลยนะคะ ที่ว่า3ตัวตรงน่ะ นะคะ3ตัวตรงเป๊ะเลยไปขอตอนแรกที่ว่าท่านให้มา3ตัวอะไรนะ9931ตรงเป๊ะเลยแล้วก็ไปขอกลางวันนะคะ แต่ว่า อยู่ๆก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกแล้วก็ฟ้าผ่า ลงมาให้ว่า ญาติโยมที่ไปด้วยเนี่ยหนีหมดเหลือแต่พระหลานกับพระน้องค่ะ นะคะ ก็3ตัวตรงเลยนะคะ แล้วก็มาที่ปู่สวาซอนะคะ อันนี้เป็นเลขของงวดนี้นะคะงวดนี้ค่ะ งวดนี้ปู่388ให้มาตามนี้นะคะ ปู่388ท่านไปขอ วันนี้ค่ะ ที่ท่านมาถึงท่านก็ส่งมาให้เลยนะคะ ท่านส่งมาให้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ยกี่ทุ่มเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มกว่านะคะ3 ทุ่มกว่าค่ะ ตัวเลขที่ทุกปู่ทุก ปู่ ทุกสำนักที่ให้มานี่ไม่มีให้07มาเลยนะคะ นี่สาวดำเอามาดู มี น้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะ ที่ให้109ของพ่อปู่388 107ค่ะ นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณรับชมเอานะคะ ค่ะ สาวดำก็หาอยู่ไม่มีค่ะเนี่ยหาอยู่ ไม่มีค่ะไม่มี07เลยท่านผู้ชม ค่ะ นะคะก็ลองดูนะคะ มีของน้อง ก้าวจอมนะคะ น้องก้าวจอม ที่ใกล้เคียงกับ ปู่388นะคะ 109แล้วก็618ค่ะ นะคะ เลขปู่ 388 ให้ 107 เลขล่าง 2 2 2 4 ค่ะ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะคะ แล้วก็มา เลขของแม่ย่า เลขของแม่ย่าบางบทนะคะ เลขของแม่ย่าบางบท สาวดำเขียนจาก ไลน์ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ นะคะ เราจะถูกหวย งวดนี้ไปด้วยกันนะคะ รอนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอ้ย นี่เป็นไงเนาะวันนี้นะ สีไม่ออกเยอะ เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขปู่ 388 ที่ไปขอที่ต้นบกใหญ่นะคะ 3 ตัวบนได้ 107 2 ตัวล่างได้ 24 เลขแม่ย่าบังบดค่ะ แม่ย่าบังบดได้ 3 ตัวบนนะคะ 307 เลขล่าง 50 ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพอดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า